มาอุ้ยจะผ่ายแล้วอุ้ยจะผ่ายแล้ว
อเล็กฆ่าคนต่อหน้าแจงค่ะ
ไม่ใช่พี่ป๊อปนะเอาเท้ามาเหยียบหน้าได้เลย
โอเค
เอาละครับผม
เอาละครับผม เอาเลยไหม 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 ผมในฐานะ ที่ต้องวิ่งผ่านไปก่อนนะครับพี่โอป้านี่คือต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวนะไปแล้ว ฮันแน่ ฮันแน่ มาอุ้ยจะผ่ายแล้วอุ้ยจะผ่ายแล้ว
อเล็กฆ่าคนต่อหน้าแจงค่ะอเล็กฆ่าพี่แป้งต่อหน้าแจงค่ะอเล็กฆ่าพี่แป้งต่อหน้าแจงค่ะ
ในฐานะ
อเล็ก
อเล็กฆ่าพี่แป้งต่อหน้าต่อหน้าต่อตาศพยังไม่ล้มเลยครับ
ให้เกียรติอาตมาด้วยครับ
ผมจะร้องไห้แล้วเมื่อกี้ทำหมุนตู้เซฟอยู่โอ้โหจะเสร็จ
ผมไม่มีอะไรพูดนะผมฝากด้วยนะจานเจที่เหลือ ไปแล้ว
ไอ้ skip ให้ skip ให้
คือฝั่งนู้นมีจุ๊บแจงฝั่งนี้ก็มีพี่กันอะไรกูจะเดินไปไหน
ให้
อเล็กน่าจะ
อาตมารีบเลย อูมามี นักสำรวจป่านะครับผมพานอ่องผู้มาพร้อมกับไก่ย่างนะครับผมเขาได้เป็น impostor อีกแล้วกับพี่จุ๊บแจงยังไงล่ะผมจะดูว่าใครอยู่ตรงไหนไว้แล้วผมจะไปบินไปปาด ผมจะบินไปปาดนะครับแถวๆนี้เราเปิดดูก่อน บินไปปาด ชิบหายแล้วมีศพ อู้ขอบคุณพี่กิติพงศ์ ขอบคุณครับ โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะผมจะกลับมาไม่ได้แล้วห้องนี้ เราจะกลับมาไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย ห้องนี้มันอันตรายจริงๆเลย
มีใครอยู่กับใครบ้างคะ
ผมอยู่คนเดียว
ผมอยู่คนเดียวครับอยู่ขัดเพชรครับผม
ตอนแรกอยู่คนเดียวแล้วก็มีจุ๊บแจงเข้ามาในหัวใจ
เฮ้ย
อยู่กับพ่อแม่ ผมว่า ตานี้
โอป้าเป็น
เดี๋ยว
แม่ว่าโอป้าทาชิเปลี่ยนการเล่นอีกละ
อะไรเลยไม่ได้เป็นจะบ้าผมไม่ได้
ขอ skip ก่อนแล้วกันเพราะว่าทุกคนอาจจะแยกๆกัน
อันนี้ก็แสดงว่าเขาปลอดภัยแล้วล่ะ
ผม skip นะโอป้า
ปลอดภัยสะอาดสะอาดตอนนี้ โอเค
โอเค ห้องที่ปลอดภัยที่สุดในยานคือห้องนี้ยังไงล่ะผมจะต้องปิดประตูนะครับผมไม่ให้เกี่ยวข้องกับทุกอย่างนะครับเพื่อผมจะได้ไปดูแล้วก็โดดท่อไปยังไงล่ะ ผมจะต้องเดี๋ยวผมจะต้องแบบทำเป็นยืนยันตนว่าเฮ้ยใครอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะต้องจำให้หมดเลยเว้ยว่าใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง รอ8วิรอ8วิรอ8วิ เสร็จแล้วนี่ว่าเอาพร้อมดิพร้อมดิพร้อม ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหใครเขาก็หยันปิดจังเลย
เจอศพอยู่ตรงกลางเลยอ่ะกลางยานเลยไอ้ห้องเครื่องใหญ่ๆอ่ะฟู่ๆอ่ะ
โอ้โห
ห้อง engine เหรอ
ห้อง engine
ใช่
ที่มีคนเดินเข้าไปมีเจ๊แป้งค่ะ
แป้งไปไหน
หนูเกิดมาที่
ตั้งใจเล่นอยู่อัดคลิปด้วยไง
แล้วหนูก็ ลอง แป๊บนึงนะทุกคน
ต้องแต่งเรื่องใหม่เหรอ
คือหนูเกิดมาที่ห้องครัวแล้วคราวนี้ quest หนูอ่ะอยู่บนขวาอย่างเดียวเลยหนูก็เลยต้องเดินเลาะไปแล้วหนูก็ผ่าน
เมื่อกี้สะดุดอะไรอ่ะ ไม่ได้เมื่อกี้ทำไมถึงต้องหยุดอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเนื้อเรื่องไม่ตรงเดี๋ยวเนื้อเรื่องไม่ตรงครับพี่
หนูลิ้นพัน หนูไม่ได้อะไรเลย
แต่ไอ้ชาโมตายนานเพราะแป้งมันเอาผ้ามาวางไว้ตรงที่เดียวกับผมอ่ะ
ไม่ใช่ ต้องคิดก่อนนะว่าฆาตกรมีเวลา35วินาทีก่อนนะซึ่งถ้าเจ้เกิดมาตรงนั้นแล้วเจ้ปาดเลยอ่ะมันไม่ถึง35วินะ
ก็พี่แป้งไปเรียงปืนมาก่อนกับน้องปางอ่ะผมก็เห็น
ใช่มันประตูมันปิดใช่ไหมมีใครเห็นไหม
ใช่ใช่ครับ
ไม่คือประตูมันปิด2รอบแป้งอ่ะรูด2รอบเลยแล้วคราวนี้แป้งก็เดินมาแล้วก็เจอพี่กิจแล้วก็กำลังเรียงผ้าเช็ดตัวอยู่แล้ว3คนนี้นี่คืออะไรเนี่ยหูเบาเหรอ
แหน่
ไม่รู้เลยอะแจงเจอไม่กี่คนเนี่ยเมื่อกี้แจงเจอแค่ปางอ่ะ
ไม่ใช่พี่ป๊อปนะเอาเท้ามาเหยียบหน้าได้เลย
โอเค
โอเค
ใจเย็น
จอแล้วทุกวันเนี่ย
นอกจอแล้ว
ก่อนหัวเจ้แล้ว ลาก่อนเพื่อน
ผม skip นะพี่แป้งผม skip นะเนี่ย
แป้งเลี้ยงผ้าขนหนูอยู่
ผม skip เฮ้ยผมเป็นไงวะลืม1 2 3 4 5ดือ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 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ไหวแล้วจอนเจไม่ไหวแล้ว ประตูปิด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  เฮ้ยผมไปที่อื่นก่อนดีกว่าไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อน ไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อนรีบไปที่อื่นก่อนเร็วๆ ไปที่อื่นก่อนเร็วๆ ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วใครจะอยู่ก็อยู่เถอะตรงนี้ไม่อยู่แล้วจริงๆนะ ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะ โอ้โห ไปแล้วล่ะ ไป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  มีคนอยู่ปะวะ หุ้ย
เมื่อกี้แจงวิ่งมากับพี่ป๊อปค่ะสองคน แล้วก็มันมีห้องปิดใช่ปะไอตรงห้องที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอที่มันเหมือนคล้ายๆจูนเสาสัญญาณอะเวลาเฟซมันมองไม่เห็นอะแล้วเข้ามาในห้องพี่แล้วก็เจอศพเลย
เมื่อกี้ผมดูกล้องอยู่ผมเห็นพี่กิตเดินทะลุห้อง record
ทะลุเลยเหรอ
ห้อง record คืออะไรวะผมไปปั๊มขี้เฮ้ยไม่ใช่ผมปั๊มส้วม
เฮ้ย
อันเนี้ยขอสงสัยนิดนึงไอตาเมื่อกี้ตอนที่พี่แป้งโดนโหวตไปอ่ะ แจงอ่ะเจอพี่แป้งแล้วรอบนึงในห้องน้ำแจงอ่ะไปทุบไอ้นี่อยู่ไปทุบฝักบัวจำได้ที่พี่แป้งบอกอ่ะแล้วพี่แป้งเก็บผ้าเช็ดตัวอยู่แจงอ่ะคิดว่าพี่แป้งอ่ะไม่ได้เป็น
ใช่พี่กิตก็เหมือนกันพี่กิตก็คิดเหมือนกันผมด้วยผมก็โหวต skip ให้3คนน่ะ
ผมก็กด skip ให้แป้ง
ผมว่า
ทำไม skip มันเกินแล้วล่ะพี่
พี่กิตอะมาจากซ้ายแล้วก็มา record แล้วมันล่าง
ซ้ายแล้ว record แล้วมาล่างคืออะไรวะผมอยู่ห้อง record
เคยห้องที่มันมีโต๊ะวางอยู่ตรงกลางกับแผ่นโน้ต
คือผมเรียงไอ้นั่นเสร็จเรียงผ้าเสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นไปห้อง record แล้วเจอปางวิ่งหนีผมก็ไปทางขวาเพื่อไปปั๊มขี้
ฮันแน่ในกล้องวงจรผมเห็นคุณไปทางซ้ายของห้องอะครับก็ลงล่างนะครับผมส่องกล้องอยู่
เอาโหวตผมสิครับ
อ้าว
รอบนี้ยาเราต้องมีผู้นำพี่ผมให้พี่โอป้าเป็นคนผู้นำเลยพี่
แพ้นะแพ้เลยนะ
ผมเชื่อในตัวผู้นำของผม
ไม่ใช่ผมนำดีครับ
คุณแพ้นะผมบอกเลยนะผมเป็น
อ้าว
แพ้ไม่แพ้ไม่รู้รู้แต่มีน้องๆคอมเมนต์ว่าวันนี้เห็นพี่กิตไปกินชาบูตีน้อย
เฮ้ยรอ cooldown emergency cooldown ก่อน cooldown ก่อน รอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ <laughs> ผู้นำที่ดีเหรอ เขาจะมากดตุ่มนะ รอกดตุ่มดีกว่า รอกดตุ่ม ว้าว เฮ้ยไม่ได้ว่ะต้องกดซาโบอีกทีนึงอ่ะ กดดิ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 กดผมไม่เกี่ยว ผมไม่เข้าใกล้ อ่ะผมลงไปแล้วอ่ะผมลงไปแล้วผมลงไปแล้ว เขาจะสงสัยผมแล้ว เขาจะสงสัยผมแล้ว
แกงแล้วพี่แกงไม่เข้าพี่เพื่อ
ผมมันปลอดภัยพี่ผมไม่ฆ่าพี่น้องปางผมปลอดภัยมาก
งีบก่อนนะ น้องปาง ไม่ใช่พี่ป๊อปนะเอาเท้ามาเหยียบหน้าได้เลย
โอเค
ไม่ได้แค่พูดตรงสินจริง
พี่บอกเอารองเท้า
ผมให้คุณเลือกเลยคุณเอาสบู่กินอะไรนะผมถูเท้ารอ
พี่ป๊อป หนูขอโทษ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน